ประดุงศักดิ์ล็อกทีหนึ่งแล้วก็ซัดลูกนี้โอ้โหไปติดบล็อกครับโชว์มาใหม่ประดุงศักดิ์จะเล่นอีกทีหนึ่งโดนเบียดไว้ก่อนครับจับได้ยิงสวนแล้ว 1-0 เลยครับโอ้โหว่าเป็นชาลิวชะปุยครับ
และเนี่ยครับ มายังขลุกขลิกศิริพงษ์ จะจี้ไม่ให้แล้วก็โดนสกัดออกมาสุดท้ายครับ
จองจินยอง ลุยขึ้นมาโยกโยกหาเหลี่ยมจองยองเปิดเข้ามาแล้วขึ้นมาโขกครับโบจังหวะนี้ดีดเข้าไปตีเสมอหรือเปล่า 1-1 ครับไม่มีธงโอ้โหไม่ล้ำแน่นอนไม่ล้ำแน่นอนครับลูกนี้ นี่ครับมามงไป จังหวะ นัดให้มาเปิดหยอดได้โขกแล้วก็จิ้มอีกทีลีมาโอ้โหยังเซฟได้ครับลูกนี้ แต่ล้ำหน้าไปก่อน
ที่เหมือนจะตันแล้วอมรเทพเปิดเข้ามา แล้วพดุงศักดิ์บ่งสะบัดมาให้กับ
ทะลุขึ้นมาที่ลีมาลีมากระชากไปลีมาเปิดเข้ามาโอ้โหไม่มีใครเลยครับหน้าประตู แล้วนัดให้มาชาลิวยกขึ้นมาครับสวยเลยลีมาเอาบอลลงได้แล้วหน้าประตูลีมาเปิดปาแล้วยิงเลยครับโอ้โห เรียบร้อยครับ 2-1 ครับโอ้โหคาร์ลอสลีมา แล้วยิงหนึ่งใจหนึ่งครับวันนี้ชาลิวชาปุย โอ้โหหยอดมา บอลแรกดีครับแต่ว่าบอลแรกดีนี่ได้เปรียบคู่แข่งอยู่แล้วครับจังหวะนี้สิทธิโชค พดุงศักดิ์ดึงจังหวะไหลมาสิทธิโชคหลุดไปแล้วจะไหลมายิงลีมาโอ้โห 3-1 ครับ ว่ายอดเยี่ยมจริงครับลีมา
บอลดูครับพดุงศักดิ์ ต่อมาแล้วดู โอ้โหสิทธิโชค
โอ้โห ขยับมาซัดลูกนี้ปั่นโอ้ยเฉียวเสาไปนิดเดียวครับโอ้โหได้ลุ้นครับลูกนี้เจ้ายิงยองโอ้ยิงน่ากลัวครับ
กำแพงของมาก่อนอีซี4คนปั่นไซส์มาแล้วโอ้โห
ขึ้นมา จับได้อับโบซัดเลยปัดทิ้งไปก่อนโอ้โห แม่ยังเซฟได้ครับนัทสัน ซัดตรงๆเลยปัดไปได้ครับโอ้โหยิง
มาดูครับใส่ตรงๆหลังเท้าด้วยขวาเลยครับ
ด้านข้างเปิดครับจองจินยองแล้วขึ้นโคกโอ้โหไม่ตรงกรอบครับโออับโบ หยอดมาตวัดโอ้โห นี่ หยอดเข้าไปครับลูกนี้ใครโคกอีกแล้วอับโบโอ้โหปุ่งแล้วปัดได้ครับแต่ล้ำหน้าเทพลากตัดมาอมรเทพคืนกลับมาด้านหลังครับไปในพัทรพลทางมาอมรเทพเอาหลุดเลยวันนี้เลือกยิงเรียบร้อยครับโอ้โห ว่า 4-1 ครับโอ้
ดูจ่ายแต่ ครับโดนยิง2นัดได้8ลูกเลย
ใช่ เอาละครับตอนนี้ต้องพยายาม ขอยิงบ้างลูกนี้เปิดเข้ามาสวยมากเรียบร้อยยิงเรียบร้อย1-0นี่นะครับชูลป้าโอ้โห
ยืนของ ซาฮจอนครับ โอ้ช้ากว่าก้าวเดียวครับชุลป้าถึงก่อน
แองเลยครับทางจันทบุรีออกมาครับที่มารยอน มารายอนว่าไงครับมารายอนตบกลับตวัดข้างในมาครับเล่นกัน2คนเบิ้ลสวยมากลูกนี้มารายอนหลุดเดี่ยวเข้าไปแล้วเข้ามามงเรียบร้อยเลยครับ2-0ครับโอ้โหลูกนี้สุดยอดจริงๆครับโอ้โหจัง
โอ้ เปิดแมตช์ครับรยอน โอ้เลยครับทรงชัยทองฉ่ำครับพยายามเข้าสกัดแต่ว่า
เข้าในลูกนี้แต่ว่าก็หาจังหวะเจาะ ไม่ได้ครับต้องวกกลับมานะครับว่าเจอแล้วเปิดมาหน้าประตูมงเข้าไปลูกนี้โอ้โห จังหวะมงของอามาดูลูกนี้เหมือนกับบอลไปชนตรงโคนเสาพอดีครับกันไม่เป่าด้วยครับมีผู้เล่นของจันทบุรีบาดเจ็บอยู่นะครับเอามาดูกระชากเข้ามาแล้วลูกนี้เปิดมาหน้าประตูชาร์จเข้าไปลูกนี้ไม่ได้ประตูอีกดูครับโอ้โห ยศกรบุรพาครับชาร์จเข้าทางเสาสองไปมานี่ชาร์จแล้วไปโดนชัดสวยด้วยครับ เก็บได้ครับรติพร บนเข้ามา ช่องดีครับพงวิทย์เปิดเขาเรียบร้อยเลยครับโอ้โหลูกนี้แม่ยังดีที่เข้าไปชาร์จนะชลบุรีตอนนี้บุกแหลกเลยครับบุกแหลกชลบุรีมาดูลองซัดด้วยเท้าซ้ายแล้วเรียบร้อยครับตีไข่แตกได้สำเร็จครับโอ้โหเป็นอามาดูออตตาร่าครับตีไข่แตกให้ชลบุรีจนได้ครับ
นั้นถึง5คนนะครับแต่ว่าเอา ออตตาร่าไม่ได้ครับดูโอ้โหโอคแนวล้มโยกหนึ่งทีแล้วซัดซ้ายบอลตกพื้น
ดูสุพรรณครับจะยึดผู้เล่นชุดนี้หรือว่ายังไง
แล้วหลุดมาตรงนี้นะครับยิงเสาแรกโอ้โห ร้ายเลยครับ
ให้บอลมาพื้นที่ว่างทางฝั่งขวาครับโอ้แตะลอดขา ดื้อๆเลยครับอาซอกบาโดนไปตรงนี้สุภวัฒน์ก็ไม่เหลือนะครับ
โอ้โหแต่ว่ายืน
เป็นด่านสุดท้ายแล้ว
ตำแหน่งยืนไม่ดีครับ
เดียวครับเปิดไม่แม่นก็เสียโอกาสไปแล้วจะเป็นเกมสวนของสารคาม
เขาพรวดนี่โดนลากอีกแล้วนะครับซ้ายซ้ายซ้ายหักยิงเองแล้วแม่ รับเอาไว้ได้ครับ
แขนซ้ายสุดปลายมือนะครับล็อกลูกยิงของ
ออกไปนะครับนพดลเอาเลยแม่ยิงลูกนี้เข้าไปเลยครับ
ไกลมากนะครับเนี่ย ไม่มีตัวเข้าครับแล้วยิงโอ้โหบอลมันฮุกลงเสียบใต้คานเข้าไปเลยครับ ประตูแรกในฤดูกาลนี้ของเจเจนศรีปราดครับ
นฤเบศ ทำชิงกันมาตรงนี้ไหลมายิงก่อนแล้วครับเดี๋ยวค่อยว่ากันแต่ก็ยังไม่เข้าอยู่ดีครับ
ของชิสนุพงศ์นะครับ
บอลทะลุตามช่องมาสวยชิสนุพงศ์เอ้าล้มแล้วครับประสิทธิ์ว่าไงมีศิลวิทย์ไล่หลัง
จังหวะคอนแทคกันมันนอกกรอบ
อันนี้จุดโทษนะครับ จบไปครับ แล้วยิงโอ้ย เกือบไปครับ โอ้โห
แล้วนะครับสำหรับจิรันพงศ์ครับ แต่ว่าด้วยความแรงนะครับ เอาไม่อยู่บอลค่อยๆผ่านเส้นเข้าไป
ครับชิชนกออกไปนะครับชิสนุพงศ์ทำชิ่งกันมาตรงนี้เอาไหลมาแล้วแปะเน้นๆโอ้โห เปิดโดนไปครับสิทธินันท์แล้วได้มงเอาละครับมาแล้วครับจาก 0-2 กลายเป็น 2-2
แรกที่ตีได้จากจุดโทษนาที 54 นะครับไล่หลังมาอีก 4 นาทีเป็น อเดมิอาซอกบานะครับคืนมงลูกนี้ ตัวประกบก็ต้องบอกว่าผิดพลาด
แล้วพลิกมาตรงนี้ได้ยิงโอ้โหซัมซาว
นะครับแต่ว่าบอลมันเข้ากลางประตูครับตรงตัวของสุภวัฒน์ครับ
เอาไปเองก็ไปเองครับเปิดซ้ายมาแล้วได้บอกโอ้โห เน้นๆแล้วนะครับ
มงของอาซัมซาวครับพลาดไปเอง เล็งไปที่
การยาวแบบนี้ไปครับเข้ากรอบเขตโทษไป แล้วเปิดมาแทบหน้าไงครับเรียบร้อยจริงๆด้วยครับโอ้โห
นั่น
เอาเข้าไปครับจะชนะนัดแรก
โอ้โห
ไม่ฟาวด้วยครับ ทะลุมาหน้ากลัววีรวุฒิปาดเรียดลูกนี้มาย้อนหลังเวโซแต่ว่ามีตัวเติมซัดลูกนี้ 1-0 เลยครับ โอ้โหเป็นการเติมเกมบุกขึ้นมาทางขวาของบัคอย่างก้องภพครับซัดให้พัทยาบุกมานำเชียงใหม่
ดูจากบอลครอสมาตรงนี้บอลมันย้อนหลังเวโรโซ่แต่ว่าตำแหน่งของก้องภพก็วิ่งสอดขึ้นมาได้แบบพอดิบพอดีเลยนะครับ โอ้โหแล้วก็ยิงยัดไปที่เสาแรกเลยครับบอลนี่เลียดผ่านมือของปภาวินเข้าไปเลยนะครับ ถือว่า ซัดลูกนี้ได้อย่างยอด
ก็เติมมานุรุณ เปิดโด่งมาโคกเต็มๆติดเซฟซ้ำต่อจอครับโอ้ตีเสมอ 1-1 ครับเอลสัน โอ้โหเอาจนได้ครับเชียงใหม่
โอ้เนี่ยจากเตะมุมที่เอลสันนี่ซ้ำในดาบ2เข้าไปนะครับ โอ้หลังจากที่พยายามอยู่พักใหญ่ครับเชียงใหม่ก็มาได้ประตูที่ต้องการจนได้ครับเตะมุมตรงนี้ครับที่นูรูนเปิดมาแล้วเข้าศีรษะของคาร์ลอสเซโตโมงจังหวะแรกเนี่ยติดเซฟนะแต่ว่า เอลสันเนี่ยอยู่ตรงนั้นพอดีครับแล้วก็ ซ้ำดาบ2เข้าไปนะพยายามจะตามไปบล็อกก็ไม่ถึงบอลเลยครับ ดาบแรกในปิยวัฒน์คือเซฟตรงนี้ไปแล้วเขาเสียหลักไปก่อนแล้วนะครับ
บอมโด่งขึ้นหน้ามาครับตกข้ามเอลสันเอายังได้ที่คลอสเนโต จ่ายลูกนี้มานูรูนปาดเข้ามาตรงกลางกับบอลฉลับยิงเสาอีกทีครับเอลสันครับโอแซงนำ2-1ครับนี่เป็นตำแหน่งที่ถูกที่ถูกเวลาอีกแล้ว
โอ้โหแล้วเพิ่งจะตีเสมอได้นาทีที่แล้วนี่เองนะครับโอ้นี่สะใจสุดๆครับโค้ชอนุชาอีกครั้งหนึ่งนะครับจังหวะเคลียร์มาของธเนศแล้วมาเข้าทางของคาร์ลอสเซโต้ไหลมาให้กับนูรูนะครับแล้วหักมาตรงนี้ไปรับหลุดนะครับสำหรับปิยวัฒน์โอ้โห
ซ้ายครับเอา ศาสนพงษ์เปิดเข้ามาโคกลูกนี้ลงพื้นแล้วเรียบร้อยเลยครับ 1-0 ครับโอ้โหพลังการขึ้นนำแล้วครับ โอ้โหเจฟเฟอร์สันครับเดี๋ยวต้องดูว่าจังหวะเขามงกดลงพื้นบอลไปฉลับใครหรือเปล่าครับ
บอลมันตกพื้นแล้วเหมือนทำให้ผู้รักษาประตูเสียจังหวะไปด้วยนะครับ ดูครับโมงมาโอ้มีตัวแหย่ด้านหน้าทำลายสมาธิไปนิดนึงครับแต่ไม่โดนใครนะครับน่าจะไม่โดนใคร
กุสตาโว เจอนุกุลกิจดักไว้ยังจิ้มขึ้นกันมากิษณะให้มาอเล็กซ์โอ้ยพลิกสวยมากครับแล้วไม่ล้ำซ้ายเน้นๆเลยก็โอ้ย 2-0 ครับ โอ้โหลูกนี้สวยงามจริงๆครับจังหวะพลิกของอเล็กซ์
ดูตรงนี้ว่าล้ำไม่ล้ำไม่ล้ำครับไม่ล้ำชัดเจนครับคนที่อยู่ท้ายสุดเป็นตัวคัดท้ายคือสุวรรณพัฒน์กิ่งแก้วนะครับเดินขึ้นมาไม่ทันครับ แล้วพลิกหนีมาตรงนี้หลุดเลยครับมีความเร็วสปีดต้นดีแล้วก็แปรเล่นทาง
ให้มาคีซาโนะตวัดมาแล้วเกือบถึงคริสเตียนอเล็กซ์ยังได้อยู่ครับเคซาโนะกระชากขึ้นมาซ้ายยิง 3-0 ครับโอ้โหไปกันใหญ่เลยครับ
โอ้โห ดูครับบอลตกมาตรงนี้ รุมมาแย่งได้ครับ เอกสิทธิ์ให้มาเคซาโนะให้มาสุวรรณพัฒน์แย่ได้แล้วนึกว่ารอดแล้วครับแต่เคซาโนะยังตามมาเก็บได้แล้วซัดซ้ายเลยครับบอลเรียดผ่านมือของสุภวัฒน์ศรีโนไทยเข้าไป
คือ ยิงไปต้องบอกใกล้ตัวสุวัฒน์มากนะแต่ทิ้งตัวเนี่ยครับปัดไม่ทันครับ
ครับ
เปิดมาเอ้าแล้วเรียบร้อยครับโอ้โห จังหวะออกมาของสุภวัฒน์ครับแล้วกฤษณะถึงก่อนครับ 4-0 ครับ
ผู้รักษาประตูที่ออกมา สุภวัฒน์นี่ยังไม่ถึงบอลนะครับ ถึงแม้ว่าจะปะทะกันหลังจากนั้นก็เป็นประตูเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะครับ ดูครับเปิดมากฤษณะไม่ล้ำหน้าด้วยนะครับโฉบมาโมงตัดหน้าได้ก่อน และนุกุลกฤษที่อยู่ ที่บอลครับผู้ตัดสินให้สัญญาณ
เอาแล้วเรียบร้อยเลยครับโอ้โหตัดมาแล้วครับไล่มาเป็น1-4ครับ ภาพจับมาที่เวลตันสมิธนะครับ
เนี่ยผู้ตัดสินเป่าให้สัญญาณแล้วยิงเลยครับ
โอ้ยิงดีมากครับ
โอ้โห ยอมเลยครับลูกนี้ ยิงดีจริงๆครับ
โอ้โห คือโน้คือไม่ดีครับสมิธแล้วครับสมิธขวามีครับแล้วให้มาไปกักกันนิดหนึ่งเศรษฐวุฒิเศรษฐเอายังไงครับเศรษฐวุฒิโอ้โหตัดเข้าในซ้ายยิงเรียบร้อยเอาแล้วครับไล่กัน2-4โอ้โห สุดสวยเลยครับลูกนี้
ดูครับให้บอลกันพลาดเองนะครับทางฝั่งของ พลังการแล้วเหมือนจะเสียจังหวะไปแล้วครับเศรษฐวุฒินี่ครับยึกยักอยู่แล้วหาจังหวะยิงด้วยซ้ายจนได้ครับ แนวรับมัวแต่ไปถอยครับไม่ได้เข้าประกบไม่ได้ช่วยกันเข้าประกดดันครับแล้วยิงตรงนี้
นุกุลกิจ ออกมาทางขวาสุนพัฒน์มีเวลาเปิดหยอดเข้ามาแล้วโคกลูกนี้เรียบร้อยแล้ว3-4ครับโอ้โห ไล่ขึ้นมาครับ โอ้โหอาทิตย์ครับ
ดูครับ เปิดมาแล้วก็โอ้โห
หยอดโดมาตัวหลังว่างด้วย แล้วมงชงมาได้ลูกนี้มงเข้าตัวเองซะอย่างนั้นครับโอ้โห 1-0 ครับโอ้ตราดครับขึ้นนำไปแล้ว
โอ้โหกลายเป็น ลูกเซตที่ เทโรมีปัญหาในการป้องกันนะครับ พรพิชาหยอดไกลไปเลยนะครับ โหม่งมาตรงนี้โอ้โหทางเดโก้นี่คือข้างหลังเนี่ย มีทางฝั่งของเดียโก้กดดันมาอยู่นะครับ เดียโก้เลยต้องโหม่งสกัด โอ้โหกลายเป็นเปลี่ยนบอลเข้าประตูตัวเองไปเลยซอมินตุนนะครับ
ผู้สินให้เล่นอะไรครับสงครามสมุทรโยนโค้งมาลูกนี้ได้โขกลงพื้นโอ้โหแล้วก็ซ้ำลูกนี้เรียบร้อยครับตีเสมอจนได้ครับเป็น1-1ครับจากกองหน้าอย่างเวียน่า
ครึ่งหลังนี่เทโร จังหวะเปิดแรกนะครับโหม่งลงพื้นทศพรทุบออกมา จังหวะแรกเนี่ยซ้ำไม่ได้ด้วยนะครับก็ยังมีเวลาพอครับในการที่จะ หาจังหวะในการเข้าทำนี่ครับโอ้เกมรับของฝั่ง
มองข้างในเลยครับซาโน่แล้วเปิดโด่งมาลูกนี้เวียน่าพักอกลงเกี่ยวคืนกลับมาแถว2กดแล้วโอ้โหยังมาบล็อกไว้ได้จุดโทษครับโอ้โหสารัตกระโดดมาบล็อกลูกนี้ผู้สินมองว่ามีกลางแขนครับแล้วก็เนี่ยอะไรครับ มี โอ้ เวียน่าวิ่งเข้ามาแล้วยิงลูกนี้เรียบร้อยครับ 2-1 ครับโปลิศเทโรพลิกขึ้นนำแล้ว
โอ้โห หลอกทศพรเป็นคนละทางนะครับจังหวะยิงจุดโทษตรงนี้ของทาง เวียล่า
ให้เอาแล้วครับ เทียโก้เล่นกับฟิเลอร์สันปั่นโค้งเรียบร้อยครับโอ้โหตราดตีเสมอเป็น2-2ครับ
รอรับบอลหน้ากรอบแล้วปัดเลยครับโอ้โห เกมรับเทโรเองก็ไปประกบห่างนะครับ จังหวะที่เทียโก้เอาบอลเข้ามาตรงกลางนี่
ก่อน แล้วโยนกลับมาใหม่วรากรหลุดตำแหน่งไปด้วยครับมงแล้วเร็วกว่าครับหลุดเดียวแล้วอภิเดชหลุดเดียวแต่งเข้าซ้ายอภิเดชไหลมาโล่งๆล้ำหน้าไหมแต่ยิงลูกนี้เรียบร้อยครับธงมาไม่มาครับโอ้โหเป็นประตูขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งครับ3-2ครับของบริเทโล
ถึงก่อนนะครับเร็วกว่านะครับมงหนีซอมินตุนมา วันชาติก็ขยับเข้ามาตรงนี้ทำให้หลุดตำแหน่งไปหมดเลยครับโอ้โหแล้วเอสดีที่อยู่ตรงนั้นโล่งๆ
ทุ่มเองเลยครับทุ่มย้อนคืนหลังกลับมาให้สุพจน์คือมาพรปิชาโยนโด่งมาลูกนี้ได้โขกด้วยแล้วก็โอ้โหตีเสมอเป็น3-3ครับตราดไม่ยอมง่ายๆ
โอ้โหแล้วก็เป็น เซนเตอร์ครับ แล้วซ้ายของพรปีชาได้เปิด แล้วขึ้นมงโอ้โหส่งพลังมากครับมงนี้ของเฮไปแล้วครับโอ้โห
เอ้า
โอ้โหแล้วกลายเป็นเทโรนะครับที่ได้ประตูที่4ครับ โอ้โห นี่ครับ ดึงแล้วยิงโอ้โห สิ่งที่เห็นคืออยู่ในกรอบไปแล้วนะครับแต่ว่าเราไม่เห็นว่าตั้งแต่การเคลียร์บอลมาเริ่มต้นนี่มันเป็นยังไง และกลายเป็นแอสซิสต์ของอภิเดชอีกแล้วนะครับ
มาเรียเปิดเข้ามาลูกนี้ไม่ล้ำด้วยครับเกี่ยวเข้ามาแล้วกระดกลูกนี้นะครับเรียบร้อยเลยครับ1-0ครับโอ้โหชัยนาทฮอร์นบิลขึ้นนำแล้วนะครับโอ้โห
การเปลี่ยนตัวของชัยนาทในช่วงต้นครึ่งหลังนี่ ถือว่าได้ผลเลยครับ ทำให้เกมสวนกลับดูมีอาวุธมากขึ้นครับ
ชัยนาทนะครับเล่นฟรีคิก คราวนี้ลองซัดเลยครับเอ้าโอ้โหบอลมันไซด์ รับลำบากครับจังหวะที่ยิงลูกนี้ ครับเล่นสั้นๆเลยลูกนี้ คราวนี้ ยัดเข้ามาเรียบร้อยเลยครับโอ้โห เนี่ยนะครับ นี่ลงมานี่ธนสร
คนที่แอสซิสต์ลูกนี้คือปฏิภาณชัยนะครับที่รับบอลแล้วก็นี่ครับซ้ายกดมาตรงนี้เหลือแค่มีเพื่อนชาร์จให้มันเข้าประกอบนะครับ แล้วคนนั้นก็เป็นธนสรครับ
ได้กันใหม่ครับที่ เอาละครับให้มาลูกนี้ได้ไหมมีโอกาสได้ซัด กำลังง้างนี่มงคลชัยถึงตัวเลยครับ โดนบีบครับลูกนี้ก็เลยไปให้เพื่อนเปิดพอเปิดมาก็โดนตัดอ้าวกลายเป็นเสียบอลโอ้โห หลุดแล้วมีสิทธิ์ 3-0 ครับลูกนี้และเรียบร้อยครับ3-0ครับโอ้โหดูครับ โอ้ไปเสียง่ายๆ
3-0 ครับ ทีมที่ 15 นัดที่ผ่าน
อันดับ 3 ของลีกอยู่อ้าวมาอีกแล้ว จังหวะนี้เมธีจอเรียบร้อยเลยครับ1-0ครับลำปางขึ้นนำไปเสียทร เปิดเข้าไปในกรอบเขตโทษลูกนี้ได้มงเรียบร้อยเลยครับ1-1ครับไคเก้ตีเสมอได้แล้วครับนาทีที่ 17
ด้านซ้ายครับ เปิดคอสโด่งๆมาแนวรับนะครับจังหวะ
ขึ้นหน้าไปไคเก้พลิกได้ไคเก้ไหลสั้นๆอังเดหลุยให้มาหลุดนรากรซัดลูกนี้เรียบร้อยครับ2-1ครับอยุธยายูไนเต็ดได้เวลาได้ประตูในช่วงทดเวลา
ดูครับจังหวะจ่ายนี่ทะลุเลยครับแล้วดูดึงก็ไม่หยุดครับ
มา ยังหลอกได้ครับบรเมศ เปิดหยอดโดงเข้าไปลูกนี้มงอ้าวฟ้องแฮนด์บอลครับแล้วก็ได้ด้วยครับโอ้โหเมธีมงไปแล้วนี่ไปแฮนด์บอลผู้เล่นของอยุธยา
จังหวะเปิดมาครับตรงนี้ทำได้ดีของไกรวิทย์ครับเลยมาเสาสองแล้วจังหวะมงของเมธีครับ
โอ้โห สัญญาณจูดิวานซัดลูกนี้โอ้โหเกือบโดนปัดได้ครับ โอ้โหดีว่ามันยังแรงพอที่จะเป็นประตูนะครับ
ประตูต่อ2ครับดูครับจังหวะวิ่ง นิดเดียวครับเกือบไปครับ จุติวานมองครับประตูแล้วก็แปะลูกนี้โอ้โหบอล
ด้วยเหมือนกันนะครับแต่ว่าไม่คนสักครู่ไม่ใช่ ตัดเข้ามาลำปางได้บอลมาแล้วลูกนี้ซัดโอ้โห
โอ้โห
เหนือเลยครับเป็น3-2ครับเมธีสารคาม
รีจุติวานครับไปเบียดบอลแย่งมาได้แล้วบอลมาเข้าทางเมธีสารคามครับ แต่งบอลมาแล้วกดด้วยเท้าขวาครับบอลพุ่งหมดสิทธิ์เซฟเลยครับภูวดล พลสงครามรุษาประตูของอยุธยาดูก็ยิงบอลแล้ว
สั้นๆมาพัสกรทิ้งบอลแนวลึกไปละออกมาลูกนี้หลุดเอาละครับจังหวะนี้ได้ซัดโอ้โหเรียบร้อยเลยครับ3-3ครับนรากรประตูที่2ของเขาในเกมนี้ด้วย
ผลกับบอลยาวมานรากรวิ่งออกมาถึงบอลก่อนครับพยายามจะใช้ศีรษะหม่งนะครับเชียร์นันแต่ว่าหม่งไม่โดนครับนรากรใช้เท้าจิ้มถึงบอลก่อนเลยครับ เรียบร้อยเลยครับ3-3ครับ
เพื่อนเติมกันขึ้นมาเพียบเลยครับไหลต่อให้ชยธร กลับไปที่จิรวัตรเปิดเข้ามาปัดแล้วก็เรียบร้อยเลยครับ
โอ้โห
โอ้โห4-3
โอ้โหพลิกไปพลิกมาสุดท้ายเป็นอยุธยาทีมเยือนที่ขึ้นนำครับดูบอลเปิดมาปัดมาเข้าทางพอดีเลยครับวิ่งมาที่วาระแล้วครับแล้วบอลมาโดนตัวเขาเข้าประตูไปเลยครับ
เปิดยาวทิ้งขึ้นหน้ามาไคเกลบุโรเอ้าชกได้แล้วซ้ายเน้นๆเลยครับ 1-0 ครับโอ้โห มาดูครับจังหวะความผิดพลาดของแนวรับของนครศรีครับ
ของ แนวรับนครศรีครับบอลยาวมาเลยครับจากทางวรพัฒน์ครับแล้วดูครับ
โอ้
ดูจังหวะพลาดนิดเดียว
เพชรรัตน์เหมือนจะเสียหลัก
ครับบอลตกพื้นโอ้โห
เองเนี่ยครับสะดุดขาสะดุดตัวเองนะครับ
ครับ
แต่แกก็ยิงแป๊กๆนะ
คือ ครับ
แล้วสวนขึ้นมาอะไรครับ จังหวะ สวนของศรีสะเกษโอ้โหแล้ว นพพลออกมาไกลด้วยครับแล้วเปิดไข่สวยมากครับดานิโลดวล 1-1 โอ้โหยิงเฉียวเสาครับ โอ้โหดานิโล
ว่ายิงทะเย
โอกาส เปิดข้ามมาแล้วบอกเอาลูกนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โห ตีเสมอเป็น1-1ครับ โอ้โหดูครับ ทางหน้าของเนโต้ครับ
ได้ดีครับมุมแคบนิดเดียวนะครับแต่ว่าจังหวะที่หม่งเข้ามาของเนโต้นี่ถือว่า เอาอยู่ครับประตูแรกของเขาในซีซั่นนี้
เปิดเข้ามาลูกนี้มามองเรียกมาเอาแถว2เก็บดาวแล้วเจอกระแทกแล้วจุดโทษเลยครับโอ้โหเนี่ยครับ คือศรีสะเกษรอจังหวะแบบนี้ครับ แล้วนครศรีเกมรับผ้าเนโต้
อีกครั้งครับจังหวะที่เนโต้หม่งสกัดออกมาแล้วจังหวะพิงบอลในกรอบเขตโทษ ว่า จังหวะที่ พอบังบอลแล้ว โดนกระแทกเลย
ดานิโล ยิงลูกนี้เรียบร้อยครับแล้วครับเจ้าถิ่นศรีสะเกษขึ้นนำ 2-1 ครับ
เป็นดาวซันโวเลยนะครับ แบบเรียลไทม์ครับของ Thai League2 ครับหรือว่าเมืองไทยลีก ดูจังหวะนี้ยิง มอง